สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะวันนี้ก็พาเลาะป่าเลาะดงอีกตามเคยก้า ใครจำได้ถนนเส้นนี้นะคะ ข้างล่างคือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ตอนนี้ตีเองอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์นะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลาะเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าวิวสวยธรรมชาติสวยงดงามมากๆนะคะขับรถไปเห็นแบบนี้ค่ะทุกคนวิวข้างหนึ่งจะเป็นวิวแม่น้ำหรือว่าวิวของเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ และอีกฟากหนึ่งจะเป็นภูเขานะคะ ขวามือเป็นแม่น้ำ ซ้ายมือเป็นภูเขา และถนนหนทางก็กำลังก็เรียกว่าแก้ไขใหม่นะคะ โอ้โห ปรับปรุงใหม่แต่อลังการกว่าเดิม สวยงามกว่าเดิมค่ะ มั่นคงกว่าเดิมก็ว่าได้นะคะ ดูค่ะฝีมือการ ปรับปรุงและแก้ไขถนนเมืองไทยนะคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ ช่วงนี้ใครขับรถผ่านมาแถวนี้ก็ ขับรถด้วยเขาเรียกว่าระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าพื้นที่หรือว่าถนน ได้รับการปรับปรุงใหม่นะคะ ดูค่ะนี่แหละค่ะ ถนนเพิ่นจะปรับปรุงใหม่ทำเป็นถนนคอนกรีตนะคะ คอนกรีตฝีมือไม่ธรรมดา บางส่วนก็เป็นลาดยาง บางส่วนก็เป็นคอนกรีตนะคะ เพิ่มเติมด้วยขอบถนนก็แล้วกันนะคะ เห็นไหมขอบถนนลายๆสวยมากนะคะ ขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะ ยังอลังการงานสร้างขนาดนี้นะคะ และจุดที่เราเห็นนะคะเนี่ยค่ะ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เพื่อนแบบเรียกว่า เพื่อนเรียกว่าอะไรอะ กองหินกองทรายนะคะ ทุกคนอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำถนนก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครแมคโครนะคะ นี่แหละค่ะ เข้าป่าเข้าดงของจริงนะคะ ซ้ายมือคือดง และขวามือคือแม่น้ำนะคะ และจุดนี้เนาะค่ะพูดถึงความเป็นจริงนะคะ บ้านตีหรือว่าแถวบ้านตีขนาดอยู่แถวอยู่จังหวัดชัยภูมินะ อันนี้คือบ้านแฟนนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ มาหาปลาเคยได้ยินแต่ว่าหาปลา อยู่เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ทุกคนเนาะเพื่อนก็จะมีให้ลงหาปูหาปลาบางคนนะมานอนจนซอดแจ้งนะคะ พี่ๆทุกท่าน มานอนซอดแจ้งนะคะ มาหว่านแหโอ้ยปลาที่นี่นะคะ อร่อยมากนะคะ เป็นปลาเขาเรียกว่าปลาสร้อยปลาขาวปลาอะไร แบบปลาธรรมชาติอ่ะ มันจะมี ความแซ่บความนัวแตกต่างจากปลาเราเลี้ยงนะทุกคนเนาะใครเคยได้กินบ้างเนาะคำปลาธรรมชาตินี่แบบเออช่วงนี้นะถ้าพูดถึงว่าปลาธรรมชาตินี้ช่วงนี้ไข่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะดูค่ะพื้นที่นะคะเพื่อนอนุญาตให้กางเต็นท์อะไรมีกางเต็นท์นอนด้วยนะคะเจ้าก็เขตนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เพื่อนดูแลเนาะเพราะว่าอยู่เขตอุทยานนะคะอุทยานแห่งชาตินะคะทุกคนหรือเขตป่าสงวนเนาะบางพื้นที่นะคะพูดถึงเขตป่าสงวนช่วงนี้นะคะฝนตก ฝนตกป่าไม้เขียวกุกจีความอุดมสมบูรณ์มาพร้อมเนาะอันนี้คือผาสละโสดจุดชมวิวนะคะเพิ่นเขียนว่าผาสละโสดเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่มีนักท่องเที่ยวอ่าเรียกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวชมวิวโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะพากันมาเยอะมากนะคะโอ้ยมอเตอร์ไซค์นะคะทุกครั้งที่ตีมาเจอวันนี้ถือว่าไม่มีพักเท่าไหร่นะแต่ทุกครั้งที่ตีขับรถผ่านมาโอ้ยมอเตอร์ไซค์นี่เป็นเกือบเป็นร้อยคันนะมาจอดกันรวมกลุ่มอยู่ที่นี่นะคะพี่ๆทุกท่านและราคายิ่งและก็ยังเป็นอีกถนนสายหนึ่งที่มีวิวสวยธรรมชาติสวยนะคะ นักท่องเที่ยวชอบออกมาปั่นจักรยานโดยเฉพาะช่วงตอนเช้ากับตอนเขาเรียกว่ายามเย็นนะคะยามเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาปั่นจักรยานกันชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะและก็ที่นี่คือเขตป่าสงวนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนให้เข้าป่าเก็บเห็ดได้ไหมช่วงนี้เนาะกำลังคึกคักนะคะเขาเรียกว่าอาชีพเก็บเห็ดเนาะเห็ดป่าเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดอุ้ยหลายๆเห็ดค่ะทุกคนเห็ดป่าเดี๋ยวนี้กำลังระบาดเยอะมากนะคะเอ่อถ้าพูดถึงว่าไปเก็บเห็ดนี่ตีก็เคยเก็บแต่เห็ดอ่ะเขาเรียกว่าเห็ด เห็ดอะไรเห็ดผึ้งขมนะคะเห็ดป่ายุคาเนาะนั่นแหละค่ะแต่ว่าเห็ดน้ำพุน้ำเขานี่ตีไม่ยังไม่เคยไปเก็บนะคะเพราะว่าอะไรตีเองยังไม่รู้จักพื้นที่นะไม่รู้จักพื้นที่เราไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเราไปเก็บได้นะคะเพราะว่าเพิ่นจะมี แบ่งพื้นที่ให้เก็บและป่าอยู่ที่นี่นะคะอุ้ยถ้าพูดถึงว่าที่นี่สามารถลงหาปูหาปลาได้นะคะอันนี้คือแฟนบอกนะสามารถลงหาปูหาปลาหว่านแหได้นะคะเห็นเพิ่นยกสะดุ้งบางครั้งก็ได้เยอะๆนะคะพี่ๆสิบท่านนี่แหละค่ะเพิ่นเรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะความอุดมสมบูรณ์อยากกิน อ่าเขาเรียกว่าหน่อมงหน่อไม้ก็เข้าป่าคนแถวนี้เนาะคนแถวนี้เพิ่นคงจะบ่อึดอยู่อึดกินนะคะถ้าขยันนะคะและเท่าที่ตีขับรถผ่านมาเนาะตีจะเห็นเพิ่นอ่าหาปลาตากตากแห้งไว้บางคนมาตกเบ็ดนะคะบางคนมาหว่านแหบางคนมาอ่าใส่ดางเนี่ยใส่ดางแล้วเพิ่นก็กลับนะคะไม่ใช่จะใส่ เห็นมันมาใส่ดางบางคนนะได้เยอะๆบางคนก็ได้พออยู่พอกินอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะหรือบางจุดนะตีจะเห็นอยู่จุดแถวหมู่บ้านชุมชนนะคะจะเห็นเป็นถังน้ำแข็งนะคะเพิ่นเอาปลาขึ้นมาไว้นะคะแถวนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าเพิ่นหาอยู่หากินมานหมานนะคะทุกคนยกสะดุ้งครั้งหนึ่งนี้ได้เยอะมากนะคะโอเคค่ะทุกคนก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ตีเองก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆตามริมเขื่อนก็แล้วกันนะถนนริมเขื่อนเนาะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะใครเคยผ่านมาจะรู้เลยว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็จะมีพื้นที่เพื่อเรียกว่าอ่าเพื่อเรียกอย่างเช่นว่ารีสอร์ทบ้านพักนะคะรองรับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะทุกคนเนาะถึงแม้จะเป็นจุดที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านตัวเมืองแต่ที่นี่บอกได้เลยว่า มีการบริการอย่างดีเยี่ยมมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดูค่ะเนี่ยค่ะ ความเป็นธรรมชาตินะคะทุกคนนะคะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่ข้างล่างหาปูหาปลาไปด้วยนะคะรีสงรีสอร์ทบ้านพักอาหารการอยู่การกินอยากกินแบบไหนนะคะจะเป็นแบบอาหารตามสั่งปลาเผาโอ้ยอาหารมีแต่อัน แซ่บๆอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆทุกท่านค่ะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะมุ่งหน้าสู่อำเภอหนองเรือนะคะอำเภอหนองเรือก็ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นจากอำเภอหนองเรือก็มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านแท่นอำเภอผ่านอำเภอบ้านแท่นออกสู่แก้งคอชัยภูมิเราจ้าก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เองตีเองก็ออกมาสู่ถนนใหญ่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะคอยค่ำลงซักไซซักไซนะคะพี่ๆช่วงนี้เนาะบรรยากาศยามเย็นก็อย่างที่เห็นฟ้าออกมัวมัวมืดมืดอ้าวเกิดอะไรขึ้นนะคะข้างหน้ามีแสงวิบวับวิบวับนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านน่าจะมีการเกิดอุบัติเหตุโอ้จริงๆค่ะพี่ๆทุกท่าน ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะการเดินทางของเราก็แบบนี้ละค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย น่าสงสารมากนะคะก็ขอให้ปลอดภัยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะก็ขอให้ อ่าผู้เกิดอุบัติเหตุจงปลอดภัยนะคะนั่นแหละค่ะการขับรถบนท้องถนนการใช้รถใช้ถนนเนาะพี่ๆทุกท่านเห็นถนนดีๆแบบนี้การขับรถก็ต้องระมัดระวังนะคะเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะทุกคนนั่นแหละเนาะอ่าแล้วค่ะทุกคนเราก็มุ่งหน้ากลับบ้านกันต่อเลยนะคะตอนนี้หาเส้นทางจุดกลับรถนะคะทุกคนกว่าจะกลับรถได้เนาะก็ต้องขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะกว่าจะเห็นป้ายและถนนเมืองไทยนะคะจุดกลับรถเพื่อนก็จะมีป้ายบอกนะคะพี่ๆที่พลาดและจุดกว่าจะเห็นจุดกลับรถนี่ขับรถบางจุดนี่แทบจะเป็นกิโลเลยนะคะ เอาละค่ะเรากลับรถได้แล้วก็มุ่งหน้าสู่ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิกันจ้าโดยผ่านอำเภอบ้านแท่นวันนี้ผ่านทางไปทางอำเภอบ้านแท่งนะคะก็ถ้าพูดถึงว่าไปทางนั้นเอาอีกแล้วค่ะทุกคนจุดนี้ก็น่าจะมี อุบัติเหตุอีกแล้วนะคะ อ่าวันนี้ห่างกันไม่ถึงสองร้อยเมตรเลยนะคะพี่ๆทุกท่านแต่คนละฟากนะคะแต่คนละฟากนะคะโอ้ยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยในการเดินทางนะคะทุกคนก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนก็แล้วกันนะคะก็ค่ะเราก็กลับบ้านกันต่อเลยนะคะนี่คือบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่อำเภอหนองเรือเส้นนี้สามารถทะลุออกชุมแพนะคะทะลุทะลุออกชุมแพไปภาคเหนือได้ ตอนนี้เองตีเองก็มาถึงอำเภอแก้งคร้อที่นี่คือตำบลหนองสังนะคะพี่ๆทุกท่านตำบลเทศบาลหนองสังเนาะอันนี้ข้างหน้าคือก็เรียกว่าเซเว่นนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ข้างหน้านี้เรียกว่าเซเว่นเซเว่นบ้านนอกก็ว่าได้นะคะเปิดใหม่นะคะเซเว่นเปิดใหม่ถนนก็ทำใหม่นะคะถนนนี้เมื่อก่อนเป็นสองเลนเดี๋ยวนี้เป็นสี่เลนนะคะเดี๋ยวนี้เป็นสี่เลนนี่แหละค่ะคือการพัฒนาของถนนเมืองไทยนะคะประประเทศไทยเมืองไทยไม่เคยหยุดนิ่งนะคะที่นี่คือตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะอันนี้ก็เป็นตลาดนะคะเพื่อนเรียกเขียนว่าตลาดแม่อะไรตีอ่านไม่ออกนะคะคำสุดท้ายเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้คือเซเว่นเป็นเซเว่นเปิดใหม่ถนนก็เพิ่มก็เรียกว่าปรับปรุงใหม่ขยายใหม่พัฒนาใหม่นะคะก่อกลางถนนเพิ่มเติมด้วยเสาฟืนเสาไฟแต่ก่อนเป็นถนนสองเลนนี่แหละค่ะคือการเปลี่ยนแปลงของชนบทบ้านนอกไทยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ พี่พี เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิคอมเมนต์มาด่วนเลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิป